เกิดมาก็มีแต่โฆษณากันนะครับผม นี่อยู่กับผมเองผมมีวันนี้ทำมาแข่งขันของจริงนะครับเชียร์น้องผมหรือผมก็ได้ ไม่มาบอกเลยใต้คลิป นี่อันนี้คือของรางวัลครับ ของโคตรหรูเลยเนี่ย น้องผมมาแล้ว เย่ไหนเรือน้อง น้อง
ครับพี่
ดินี่ไงน้องผมคือได้ท่านเกราะนะครับผม นี่คือตัวผมนี่แค่ตัวคนวางเลย เราจะแข่งขันโรเดอร์ เอานี่มันเรือเขา <laughs> อืมนี่จิปามาแล้วไป
เรือมันไม่หันไปทางนั้นดีๆอ่ะพี่
ไปไปเลย
พี่เรือมันไม่หันไปทางนี้ดีๆ
ไปสามสองหนึ่งเริ่มไปเลยเอาเรือติด จิมเลี้ยวมาเร็วเลี้ยวมาเฮ้ยเห็นไหมเขาซิ่งจริงๆอ่ะไฟจราจรเข้ามาไม่มีใครมาดูหรอกเพราะว่าเขาดูอยู่ตรงบนบ้านนั่นแหละนั่นหมู่บ้านเราอยู่นู่นแหนนั่นหมู่บ้านเราเขาได้สองแต้มแล้วนะ
น้องพิมอยู่นี่
เราได้สองแต้มแล้วนะไปเปิดทำไมตรงห้องเก็บของวะจิมอีกแต้มเดียวเขามาเร็วๆเขาจะชนะแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะ
yes เราชนะแล้วครับผมน้องแพ้ไปแล้วครับผม ออกจากเรือไปของที่เราจะได้ก็คือปึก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 นี่ไงเราได้เยอะเลยเนี่ยแอปเปิลเท่านี้น่าจะได้จิมได้อะไรจิมได้ของที่โหลดก็ต้องเป็นน้ำซุปไงเขาได้ของแร่โคตรเยอะอะ
นี่ไงติ๊กขโมยดัก
สรุปว่าเขาได้ปักทอดไว้น้องจิมได้แค่แต้มเดียวน้องผมได้แค่แต้มเดียวชนะเราชนะนี่วินเนอร์เขาชนะดีใจเชียร์ไหนคนไหนก็ได้นี่แต่แข่งขันจบแล้วนั่นไงหมู่บ้านเราเสร็จเท่านี้ละ
ไม่เอาอะไร